บททดสอบของชาว creator พี่น้อง มีกี่ขั้น พี่หน่อยจะบอกเลยว่า มีอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะพี่น้อง บททดสอบของชาว creator ก่อนที่คุณจะผ่านนี่ แล้วคุณผ่านไปแล้วนี่ แล้วก็หลังจากคุณผ่านไปแล้วนี่พี่น้อง บททดสอบคืออะไรคะทุกคน บททดสอบนั่นก็คือ เมื่อเจ้ากำลังมาเปิดสร้างรายได้มาเป็น creator พี่น้อง สิ่งแรกด่านแรกที่คุณจะต้องเจอก็คือ คุณจะต้องลงคลิป พี่น้องจะต้องหาคลิปมาลงให้ได้ค่ะ หาคลิปมาลงให้ได้ในแต่ละวัน มื้อละประมาณ 3 คลิปค่ะพี่น้องเฮ็ดใหม่ๆเนาะถ้าใหม่ๆวันละ 3 คลิป หรือถ้าใครไม่ถนัด ถ้าคุณอยากไปเรื่อยๆ ศึกษาไปด้วยทำไปด้วยสิ พี่หน่อยแนะนำว่ามื้อละคลิปค่ะพี่น้อง ถ้าใครแบบไม่มีเวลาเลยจริงๆ หาได้มื้อละคลิปบ่คลิปสั้นแล้วก็นอกจากนั้นคุณก็ต้องศึกษาไปด้วยว่าต้องลงคลิปยาวไปด้วยนะคะนี่ค่ะพี่น้อง แล้วระบบเขาก็จะดูว่าคุณได้ทำตรงนี้สม่ำเสมอไหมพี่น้อง แต่ละวันต้องทำ5เครื่องมือครบคุณทำหรือเปล่า5เครื่องมือของระบบคือโพสต์ภาพนิ่ง โพสต์ภาพนิ่ง แล้วก็ทำคลิปยาวทำคลิปสั้นก็คือ stream กับคลิป reel นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ไลฟ์สด1วันคุณทำครบหรือเปล่า หลังๆคนใหม่ๆที่เขามาเฮ็ดใหม่ๆนะคะพี่น้อง คือบ่กล้าเฮ็ดหนึ่งก็คือทำไม่ครบ อันดับแรกล่ะ ที่ว่าเป็นกระแสเลยเป็นแบบ กระแสยอดนิยมเลยก็คือการไลฟ์สด คุณไม่กล้าไลฟ์สด อันนี้คือเฮ็ดให้เจ้านี่บ่ครบแล้วหนึ่งอย่างค่ะพี่น้องนั่นแหละ ก็คือหลังจากที่คุณพัฒนาตัวเองมาครบ1เดือน เจ้าต้องเริ่มไลฟ์สด ถ้าคุณไม่เริ่มไลฟ์สด คุณจะต้องโดนแจ้งเตือนอยู่บ่อยๆ ที่หน้าแดชบอร์ดค่ะทุกคนว่าให้คุณไลฟ์สดค่ะพี่น้อง ให้คุณไลฟ์สดโต้ตอบเรียลไทม์เด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรกนี่คันเจ้ายังผ่านบ่ทันได้ เจ้าก็สิบ่ได้ขึ้นไปหาขั้นที่2เด้พี่น้องแต่ถ้าคุณผ่านขั้นตอนนี้ได้ทำ1วันครบ5เครื่องมือ ปุ่มต่างๆของเครื่องมือฝั่งทาง Facebook ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเริ่มมีทยอยมีปุ่มให้มาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง คุณได้รับดาวแล้วมีเพื่อนครบ500คนแล้วสิไหมพี่น้อง ได้รับการตั้งค่าดาวแล้วเนาะ ปุ่มต่างๆก็จะเริ่มมา แต่ถ้ายังไม่มาเด้อให้เจ้าขยันลงคลิปค่ะพี่น้อง คลิปสั้นคลิปยาวสม่ำเสมอ ปุ่มต่างๆเขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดเปิดไมค์ก็ว่าข่อยบ่มีปุ่มนั่นปุ่มนี่ คุณต้องทำงานก่อนนะคะ ถึงจะมีปุ่ม แต่ถ้าใครเป็นแฟนเพจเนี่ย ปุ่มก็จะมาเร็วหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ปุ่มก็มาเร็ว สามารถตรวจสอบดูเวลาได้ค่ะพี่น้อง ด่านที่2ค่ะทุกคน ถ้าคุณทำแบบนั้นแล้วสม่ำเสมอค่ะพี่น้องลงคลิปเสมอเสมอเลยค่ะพี่น้อง คลิปยาวค่ะ คุณเล็งเห็นแล้วว่าเมื่อคุณทำมาเรื่อยๆ คุณก็ เรียนรู้มาค่ะ โอ้ยข่อยต้องผ่านหยังก่อนนี่ เป้าหมายแรกของเราก็คือ stream เด้อพี่น้อง stream คืออหยัง video on demand ก็คือคลิปยาวเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเจ้ามีเป้าหมายจะเฮ็ดคลิปยาวก่อน คุณจะต้องลงคลิปยาวให้ได้วันละ2คลิปค่ะพี่น้อง 2คลิป เจ้าสิลงเช้าแลงหรือเช้าเที่ยงกะแล้วแต่เจ้าเลยค่ะพี่น้อง แล้วคุณก็เว้นระยะเวลาของคุณที่จะไลฟ์สดด้วยนะคะ เพื่อเก็บเวลาให้เติมเต็มช่อง60,000นาทีค่ะพี่น้อง แล้วก็ ทำคลิปไปด้วยสม่ำเสมอเด้อค่ะสำหรับด่านที่2นี่ ซึ่งเจ้าจะต้องทำก็คือมันเป็นยากบ่สำหรับคนที่บ่รู้ยากค่ะ ของการผ่านนาทีค่ะ เพราะว่ามีเป้าหมาย ส่วนคลิป Reel นั้นก็วันละ 2-3 คลิปกะแต่เฮาลงค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือ stream เด้อพี่น้อง เพราะว่าอีหยัง เพราะว่า stream มันมีเป้าหมายให้เราเห็นก็คือ 60,000 นาทีผู้ติดตาม 5,000จังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ตอนแต่ก่อนนี่ยากแฮงตอนนี้คุณรอแค่เพชรสีชมพูคุณก็ผ่านค่ะ คุณก็ผ่านนะคะสำหรับเครื่องมือ stream แล้วก็ Reel นะคะพี่น้องเฮาก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังศึกษากันอยู่นะคะทุกคน เพราะระบบเขาพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องบริษัทนี่นะคะพี่น้องของเฟซบุ๊กนี่เนาะเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆ Meta นี่พัฒนาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่าอะไรต่างๆ ภายในแพลตฟอร์มเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็พัฒนาเฮาก็เรียนรู้ไปนำค่ะพี่น้องพยายามแล้วไลฟ์สดแล้วลงคลิปสม่ำเสมอแล้วพี่น้อง เมื่อทุกอย่างครบเรียบร้อยค่ะ เพื่อนครบ5,000แล้วก็เวลาเต็มแล้วเขาก็จะส่งเครื่องมือตั้งค่ามาให้เราเด้อพี่น้องส่งการตั้งค่าเครื่องมือ แต่ตอนนี้เขาจะส่งเป็นเพชรสีชมพูมาให้นะคะสำหรับรุ่นน้องหรือว่าคนใหม่ ๆ เข้ามาที่ทำตรงนี้ผ่าน หรือคนเก่าที่ยังทำมานานนานแล้วแต่ยังไม่ได้ผ่าน เพิ่งจะผ่านก็จะไม่ได้รับแบบการตั้งค่านะคะ จะได้รับเป็นเพชรสีชมพูแทนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันมีมาในเครื่องมือแล้วนะคะ คุณจะต้องอดทนให้มากๆ กับการที่คุณจะต้องมาเปิดไลฟ์สดทำ challenge แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอทุกวันทุกคนค่ะพี่น้องทำให้สม่ำเสมอแล้วก็แต่ละวันคุณต้องใช้เครื่องมือให้ครบ คือคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะมาสร้างรายได้พี่น้อง เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะมาสร้างรายได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็พยายามทำแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือเต็มแล้วเวลาเต็มแล้วนี่คือให้เราเห็นเนาะตอนนี้เครื่องมือหลาย ๆ อันหลาย ๆ ตัวก็จะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปเด้อพี่น้อง แค่เขาปรับเปลี่ยนเฉยๆค่ะพี่น้อง อย่างเช่นเครื่องมือไลฟ์สดก็หายไปเครื่องมือ stream ก็หายไปเนาะค่ะบางท่าน แต่คนเก่าเขาจะเห็นเป็นคำว่าการสร้างรายได้จาก stream มันจะขึ้นมาเป็น real time ให้เนาะอันนี้พูดถึงคนใหม่หรือว่าเพื่อนของเราที่กำลังตั้งใจทำเด้อพี่น้อง อันนี้ด้านที่2ให้เจ้าอดทนกับการรอคอย ถ้าอะไรครบเรียบร้อยแล้วก็รอคอยว่าเขาจะส่งเครื่องมือมาให้เราตอนไหน ระหว่างที่รอพี่น้องอย่าลืมไปตรวจสอบหน้าบ้านหลังบ้าน ไปตรวจจุด ไปตรวจสถานะต่างๆ ของเพจของโปรไฟล์เฮาไปดูว่าให้คุณทำแบบไหนแล้วก็การที่คุณจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้ต้องมีหลักปฏิบัติยังไงบ้างพี่น้องลองไปอ่านเบิ่งในนั้นเขามีให้เราอ่านหมดค่ะพี่น้องเมื่อคุณรอ รอ รอแล้วรอเล่าค่ะทุกคน ก็เป็นหยังเครื่องมือจั่งบ่มาจักเทื่อเนาะพี่น้อง สำหรับเพื่อนคนเก่าเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่หน่อยก็คือกันค่ะ เพิ่นก็รอ รอ รอ นี่คือความอดทนด่านที่ 3 ค่ะพี่น้อง อดทนให้ถึงขนาดเลยค่ะว่า เมื่อใดเพิ่นจะปลดล็อกให้ เมื่อไหร่จะปลดล็อกให้แล้วก็จะได้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ย้อนกลับไปที่นี่ ย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของค่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดคลิปสั้น ข้อยเฮ็ดคลิปยาว คลิปสตรีมนี่ สิ่งที่คุณเป็นกังวลที่สุด หลายๆ คนเลยบ่ได้กังวลเรื่องเรียวค่ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่กังวลเรื่องสตรีม เพราะว่ามีเป้าหมาย ส่วนเรียวนี่รอให้เขาเชิญเท่านั้นค่ะพี่น้อง รอให้ระบบเชิญ แต่ถ้าใครผ่านด่านนี้ไปแล้ว เขาส่งเครื่องมือมาแล้วค่ะทุกคน มาต่ออีกด่านหนึ่งค่ะ ลงคลิปไปแล้ว ทำแต่แนวเดิม ไอ้สิ่งที่ผ่านมานั้นคือเขาจะยังไม่คิดรายได้ให้ วันไหนที่คุณจดทะเบียน หรือว่าเป็นพนักงานของเขา พนักงานของเขา เขาต้อนรับเจ้าเข้ามาเป็นพนักงานเขาแล้ว คือคุณผ่านเครื่องมือแล้ว ก็คือเจ้าเป็นพนักงานแล้ว เขาทดสอบทดลองเจ้ามาหลายหม่องแล้ว แต่ว่าเจ้าก็ผ่านได้เนาะ เมื่อคุณผ่านมาได้จุดนี้ จะเป็นจุดที่ จุดนี้สำคัญมาก ทำยังไงถึงจะทำครบ ถึงขั้นได้เบิกนะพี่น้อง ทำยังไงถึงจะถึง 100 เหรียญ ทำยังไงฉันถึงจะตีไข่แตกค่ะพี่คน ทำยังไงฉันถึงจะตีไข่แตก ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วนี่พี่น้อง มันก็ยังเป็น 00.00 นะ สตรีมของเฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนจะต้องผ่านสตรีมก่อน ผู้ใดที่ได้เรียวนี่โชคดีที่สุดค่ะพี่น้อง ได้เรียวนะคะ ก็คือรอรับเชิญ บางคนกะนี่แหละ เขาไม่ได้วัดเกณฑ์ว่า คุณจะต้องมีเพื่อน 5,000 คนนะ คุณจะต้องมีเวลาเท่านั้นเท่านี้นะ คือส่วนน้อยน้อยมากที่เขาจะมีเกณฑ์ให้เรานะคะ แต่ที่จริงๆ ข้างในข้างในลึกๆ ก็มีเกณฑ์นะคะทุกคน มีเกณฑ์วัดอยู่ค่ะ ว่าคุณทำแบบไหนอะไรบ้างคุณถึงจะได้ผ่านโฆษณาเรียวเด้อค่ะพี่น้อง การผ่านโฆษณาเรียว บางท่านก็บอกว่ายาก บางท่านก็บอกว่าง่าย บางท่านก็ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของเรียวนี่คืออีหยังพี่น้อง เป้าหมายของเรียวนี่คืออะไร สนุกพี่น้อง สนุกสนานเฮฮา คือสั้นกระชับฉับไวได้ใจความ อันนี้คือหัวใจหลักของคลิปเรียว แล้วก็คุณต้องลงคลิปสม่ำเสมอค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละนะ คลิปเรียว ถ้าคุณอยากจะผ่าน